ประเด็นหลังเกมนะครับเชลซีชนะ 5-0 มอร์แคมนะครับกับศึก FA ครับนะครับก็ถือว่าทีมเรานั้นทำผลงานได้ดีนะครับเกมรุกเนี่ยเริ่มมีฟอร์มที่ดีมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองก็ตามที่ทำผลงานได้ดีในวันนี้นะครับซึ่ง มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในเกมลีกนะครับที่จะพบบอร์นมัธนะครับในเร็วๆนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าดีนะครับถ้าสมมติว่าเกมนี้แพ้หรือว่าเกมนี้เสมอเนี่ยเป็นประเด็นแน่นอนนะครับดีนะยังเก็บความมั่นใจแล้วก็สามารถเอาชนะมอร์แคม 5-0 ได้นะครับมาดูอันดับที่ 1 เลยก็คือเกมรุกของเชลซีที่หลากหลายนะครับก็เชลซีวันนี้เนี่ยเริ่มต้นเกมด้วยความดุดันนะครับพยายามเจาะแนวรับของมอร์แคมทั้งด้านของริมเส้นและจังหวะยิงไกลนะครับการประสานงานนะครับระหว่างเนโต้บ้างลีเจมบ้างและฟิลิกก็มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะนะครับการสร้างโอกาสจากด้านขวานะครับก็คือ ด้านขวานะครับมีเนโต้นะครับตัดเข้าซ้ายโยนไปเสาสองบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งไอช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ยมอร์แคมเนี่ยเขามีปฏิกิริยาเขามีไหวพริบหรือว่าเขาอาจจะมีระเบียบวินัยในเกมรับที่ ดูดีนะครับดูดีเพียงแต่ว่าเรานั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านะครับเราสร้างสรรค์โอกาสเราพยายามนะครับหรือว่าลีเจมถึงแม้ว่าฟอร์มวันนี้อาจจะโดนถูกเปลี่ยนตัวออกจากครึ่งหลังเพราะว่าเชลซีอาจจะกลัวเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเพียงแต่ว่าลีเจมในเกมนี้ก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานถึงแม้ว่าจะไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรมากนักนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ พยายามนะครับพยายามปรับกับจังหวะฟุตบอลปรับกับจังหวะฟุตบอลกับเพื่อนร่วมทีมให้เรื่อยๆยิ่งขึ้นขึ้นไปนะครับหรือถ้าจะเป็น กลางรุกกับขวาก็คือเอ็นคุนคูหรือว่าเจ้าฟิลิกก็ทำชิ่ง 1-2 ก็ได้ดีนะครับทำเกมรุกไปข้างหน้าได้ดีนะครับอันนี้คือเราต้องชมนะครับในส่วนของเกมรุกของเชลซีที่วันนี้เนี่ยหลากหลายนะครับครึ่งหลังก็เปลี่ยนเอาซานโชลงมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีแอสซิสต์กับการยิงประตูแต่ความน่ากลัวของซานโชก็ยังมีอยู่อันนี้คือสิ่งที่ต้องชมสำหรับเรื่องของเกมรุก 2เลยนะครับก็คือความโดดเด่นของการยิงไกลนะครับประตูของโตซินอาดาบิโอโยเนี่ยแสดงให้เห็นนะถึงความสำคัญและการของการใช้ลูกยิงไกลเป็นเครื่องมือเจาะแนวรับที่ รับลึกนะครับส่วนประตูที่2นะครับก็สามารถ มันเป็นความสามารถจากการเล่นที่หลากหลายด้วยแล้วก็เป็นการยิงไกลที่ช่วยให้เชลซีนั้น ได้เปรียบในสถานการณ์ที่ไม่มีพื้นที่ในเขตโทษนะครับก็เอาตามตรงอ่ะเจอฝ่ายตรงข้ามนั้นรับลึกนะครับหลังแบบโอ้โหนึกว่ารถบัสนะครับตั้งเกมรับถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นอาจจะเป็นลีกทูคุณภาพของนักเตะหรือว่าระเบียบวินัยของเกมรับหรือว่าแท็กติกการเล่นของโค้ชเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสูงเท่ากับลีกวันหรือว่าสูงในลีกของเราอ่ะเพียงแต่ว่า ถ้ามันรับแบบนี้ ถึงแม้ว่าสมมติบางครั้งบางจังหวะอาจจะมีหลุดบ้างอาจจะมีหลุดตำแหน่งนิดนึงบ้างแต่ ทั้งเกมอ่ะโดยรวมสมมตินะครึ่งแรกถ้าเขาเล่นกันได้ดีถ้าเขามีระเบียบวินัยมากกว่านี้เนี่ยยังไงยังไงแล้วก็เจาะไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบมุกเดิมๆนะครับจ่ายทำชิ่ง 1-2 หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษสุดเส้นตบหักมาข้างหลังมันก็จะเป็นแค่ประมาณนี้หรือจะเป็นการโยนบอลคอสไปเสาแรกนะครับรอบอลกระดอนมารอซ้ำอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเพียงเท่านี้และไอประตู2ลูกของโตซินเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่า ความสำคัญนะครับของเรื่องของการยิงไกลเนี่ยมันสำคัญมากมายขนาดไหนนะครับถ้าไม่มีลูกยิงไกลบางครั้งบางทีเนี่ยการเจาะมุกเดิมๆทางฝั่งซ้ายทางฝั่งขวาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่า ประตูในวันนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองและนี่แหละมันก็อาจจะเป็นจุดหรือว่าบทเรียนสำคัญจริงๆนะเรื่องของการยิงไกลเนี่ยเพราะว่ามันสามารถไปเสริมเติมแต่งกับการที่เราเล่นในลีกก็ได้กับเกมที่เรานั้น เจอทีมเล็กแล้วทีมเล็กเนี่ยเขารับลึกและเขารอโต้ถ้าสมมติว่าทีมเล็กเขารับลึกและเขารอโต้แล้วประสิทธิภาพเรื่องของเกมรุกเนี่ยเขาดีมากกว่าทีมลีกทูเนี่ยผมมองว่าเราอาจจะโดนลูก2ลูกก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆนะครับถ้าคุณยิงไกลเข้าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะคลี่คลายได้มากขึ้นนะครับนี่แหละลูกยิงไกลควรที่จะนำมาปรับใช้กับเกมถัดๆไปด้วยที่เจอกับทีมเล็กและตั้งรับลึกนะครับสำคัญจริงๆนะครับสำหรับความโดดเด่นของการยิงไกลนะครับต่อไปเลยก็คือผลงานนะครับที่ดีขึ้นของเอ็นกุนคูนะครับแม้ว่าจะพลาดจุดโทษในนาทีที่16นะครับแต่ว่าเอ็นกุนคูเนี่ย ก็ได้แก้ตัวนะครับด้วยการยิงประตูในครึ่งหลังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและการปรับตัวนะครับจังหวะประตูที่ 2-0 เนี่ย มันแสดงให้เห็นเลยนะถึงการทำงานเป็นทีมนะครับและความสามารถของเอ็นคูในการจบสกอร์ที่ดีขึ้นก็เอาง่ายๆลูกนั้นน่ะ โอเคเรารู้แล้วว่ามันเป็นลูกซ้ำจ่อๆนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบอลเนี่ยมันอยู่กับคนอื่นหรือมันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัด ของคนคนนั้นที่จะยิงเนี่ยมันอาจจะมียิงหลุดบ้างยิงติดบ้างก็ได้นะครับแต่ว่านี่มันเป็นเอ็นคุนคูไงซึ่งพอเจ้าตัวนั้นยิงได้ผมมองว่าเจ้าตัวนั้นคงอยากจะมีความมั่นใจมากขึ้นแหละเพราะว่าในลีกเนี่ย ได้ลงนะครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ผลงานก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมหวังว่าลูกนี้ที่เจ้าตัวนั้นยิงเข้า มันควรจะเป็นอะไรที่เสริมเติมแต่งความมั่นใจของเจ้าตัวที่จะเล่นในลีกบ้างหรือว่าบอลถ้วยอื่นๆบ้าง แล้วกันนะครับผมหวังกันแบบนั้นนะครับแล้วอินคูวันนี้ถามว่าแย่ไหม ก็ไม่ได้แย่นะครับก็ไม่ได้แย่นะครับไอ้ลูกยิงจุดโทษไม่เข้าเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าอะไรความโชคร้ายนะครับจุดโทษเนี่ยโอกาสเข้าเรา มีเยอะนะครับทุกคนรู้ดีกันอยู่นะครับซ้ายขวาเลือกได้นะครับคนยิงคมๆก็เข้าได้นะครับเพียงแต่ว่า ลูกนี้ก็ต้องโทษที่เจ้าตัวด้วยแล้วก็ต้องชมผู้รักษาประตูของมอร์แคมด้วยที่ พุ่งไปถูกทางนะครับแล้วอินคูเนี่ยเขาก็ยิงทิศทางนะครับเพียงแต่ว่าไอ้น้ำหนักที่ยิงไปลูกจุดโทษมุมซ้ายเนี่ย มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้แรงขนาดนั้นพอที่ จะทำให้เข้านะครับพอมันไม่แรงผู้รักษาประตูของฝ่ายตรงข้ามก็เซฟได้บวกกับเขาเนี่ยพุ่งถูกทางด้วยนะครับอันนี้คือเราต้องชมผู้รักษาประตูของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เราต้องตำหนิเอ็นทูด้วยที่น้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ดีพอขนาดนั้นนะครับ ต่อมาเลยนะครับก็คือ ฟิลิกนะครับฟิลิกกับการทำ2ประตูนะครับก็ฟิลิกเนี่ยโชว์ฟอร์มโดดเด่นนะครับด้วยการยิง2ประตูในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะจังหวะประตูที่4ที่5ที่เน้นทักษะส่วนตัวและความแม่นยำในการยิงนะครับลูกที่4เนี่ยมันคือเป็นตัวอย่างของการสวนกลับที่มีประสิทธิภาพนะครับขณะที่ลูกที่5ก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและเทคนิคเฉพาะตัวนะครับเอาลูกแรกก่อนนะครับลูกแรกเนี่ยเราต้องชมด้วยไตริกจอร์จนะครับไอเด็กดาวรุ่งของเรามันคือมันเขาเรียกว่าอะไรอะ ทั้งเกมอ่ะคือมันแบบห่วงบอลนะครับมันเลี้ยงนึกว่าโนนี่มาดูเอเก้นะครับนึกว่าน้องนะครับนึกว่าน้องมาดูเอเก้นะครับฟอร์มเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวไม่ส่งนะครับเลี้ยงติดบ้างเลี้ยงออกบ้างแต่พอมาครึ่งหลังเหมือนน้องไตริกจอร์จเนี่ยมันปรับตัวกับทีมมากขึ้นหรืออาจจะมีการติวจากเอนโซมาเลสกาว่าเฮ้ยควรจะจ่ายบ้างนะครับเจอตัวที่มันว่างหรือว่าในตำแหน่งที่มันดีกว่าเนี่ยควรที่จะส่งให้บ้างนะครับมันอาจจะมีการ ติวกันนะจุดนั้นก็ได้นะครับพอเปลี่ยนมาครึ่งหลังเนี่ยไตริกจอร์จดูเหมือนว่าจะใจกว้างมากขึ้นนะครับ แล้วลูกที่ฟิลิกยิงได้เนี่ยก็เป็นความใจกว้างของไตริกจอร์จด้วยนะครับที่ไม่ได้พยายามฝืนกับตัวเองมากนักนะครับเปลี่ยนเป็นการสร้างโอกาสให้เพื่อนมากกว่านะครับซึ่งพอฟิลิกได้บอลปุ๊บเราก็ต้องชมของเจ้าฟิลิกด้วยว่า ยิงได้ดีคมอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าครึ่งแรกอาจจะมียิงแต่ว่ามันก็ไม่เข้าดวงไม่ดีบ้างอะไรบ้างนะครับแต่พอมาครึ่งหลังด้วยฟอร์มแล้วก็ด้วยฝีเท้าหรือว่าด้วยลักษณะการยิงที่เจ้าฟิลิกมีของแล้วอยู่ในตัวเนี่ยมันก็จึง ทำให้ลูกนี้เป็นลูกที่สวยงามนะครับส่วนลูกที่2โอ้โหไม่ต้องคิดมากเลยนะครับก็คือ ก่อนที่แล้วเจ้าตัวนั้นจะยิงเป็นการเลี้ยงจี้เนี่ย คือมันเป็นการที่เจ้าตัวนั้นมั่นใจนะครับมั่นใจแล้วก็ใช้เทคนิคเฉพาะตัวในการที่ ล็อกล่อปุ๊บปุ๊บปุ๊บหักเข้าขวายิงไอ้เหี้ยแบบสวยจริงนะครับลูกนี้ยิงไปมุม2นะครับก็ถือว่าต้องชม ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ต้องชมเจ้าตัวด้วยที่มีเทคนิคอันเหนือชั้นกว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับลูกนี้เนี่ยกองหลังแบบงง โอ้โห 2-3 คนเลยนะหลอกปุ๊บหลอกจะไปซ้าย กองหลังไปซ้ายหมดเลยฟิลิกตัดเข้าขวายิงแป๊บเดียวนะครับคือแบบสุดจริงๆลูกนี้อันนี้คือเราต้องชมนะว่า ทำได้ดีนะครับ ต่อมาเลยนะครับก็คือการจัดการเกมที่สมบูรณ์แบบนะครับทีมเนี่ยของเรานะเล่นด้วยความสมดุลนะครับระหว่างเกมรุกเกมรับนะครับเชลซีสามารถควบคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับการเปลี่ยนจังหวะและการสร้างโอกาสจากตำแหน่งต่างๆเนี่ยทำให้มอร์แคมเนี่ยไม่สามารถต้านทานได้นะครับอันนี้คือเราก็ต้องยอมรับด้วยว่าโดยรวมเลยนะเกรดคุณภาพนักเตะนะครับฝีเท้าหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าจังหวะฟุตบอลละกันของลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยลีกหนึ่งเนี่ยมันมีความเร็วมากกว่าลีกทูอยู่แล้วนะครับความเข้มข้นหรือ การทำชิ่งหรือการเข้าทำเนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วนะครับและด้วยแผนการเล่นของโค้ชศักยภาพ คือมันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าทีมเรากับมอร์แคมเนี่ยมันห่างชั้นขนาดไหนสำหรับเรื่องของฝีมือนะครับอันนี้คือเราก็ต้องยอมรับและเราก็ต้องชมด้วยว่า ทีมเรานั้นก็เล่นได้ดีนะครับไม่ได้มีความกดดันเลยนะครับกับการเจอกับทีมเล็กหรือในบอล FA ครับนะครับ สรุปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเชลซีก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะความสามารถในการแก้ปัญหาแนวรับลึก นะครับการรับลึกของมอร์แคมหรือว่าการยิงไกลของโตซินอาดาบิโอโยเนี่ยและฟอร์มการเล่นของฟิลิกก็เป็นจุดเด่นที่ช่วยให้ทีมเรานั้นเก็บชัยชนะได้อย่างขาดลอยนะครับอันนี้คือเราก็ต้องชมทีมเราด้วยให้เครดิตด้วยนะครับความสามารถในการแก้ปัญหาแนวลึก ในการรับลึกเนี่ยเพราะว่าแผนที่เชลซีนำมาเล่นวันนี้เนี่ยก็คือกลางเนี่ยห้อยตัวเดียวใช่ปะลาเวียอยู่ตรงกลางหรือถ้าสมมติว่าเกมลุกลาเวียก็ขึ้นไปสูงแล้วก็ เอาทางด้านของ เรนาโตเบียก้านะครับเล่นมา invert ตรงกลางแทนนะครับซึ่งมันทำให้เกมลุกศักยภาพเนี่ยโอ้โหของเรามีกี่ตัว1เลยมาร์กิล2จอฟิลิก3เอ็นคูปีกซ้ายไทริกจอร์ดไหนจะดันมาอีกลาเวียอีกอะปีกขวาก็เป็นเนโต้อีกอะเยอะนะครับนี่แหละเราก็ต้องชมในเรื่องของการแก้ปัญหาด้วยถ้าเจอกับทีมรับลึกก็คือเราต้องส่งนักเตะแล้วก็เสริมเติมแต่งกำลังในแนวรุกมากขึ้นไปนะครับส่วนการยิงไกลเราก็ต้องชมเหมือนกันนะครับของโตซินนะครับที่วันนี้คมจริงๆนึกว่ากองหน้านะครับนี่คือประเด็นหลังเกมทั้งหมดทั้งมวลนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ